สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเขาคิดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ความคิดของเขาได้ Justice Nine of Cups อัศวินถือไม้ Devil นะครับ ไพ่ใบสุดท้าย สี่เหรียญ อิทธิพลใต้ไพ่ได้ Five of Swords เนอะ ถ้าเกิดไพ่ร้ายแบบนี้ปรากฏขึ้นมาไม่ต้องกังวลนะครับ เราลองมาเจาะลึกกันดูก่อนว่าเหตุมันเกิดจากตรงไหน บางทีแล้ววิธีแก้อาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในภายใต้จิตใจของเขากันบ้างว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ขอพลังงานไพ่ด้วยนะครับว่าจิตใต้สำนึกของใครคนนั้นสำหรับชาวธนูลัคนาธนูเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ สี่ไม้ Chariot นะครับ Tower Strength ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ สามไม้เนาะ อิทธิพลใต้ไพ่เป็น Lover นะครับ อืม ก็น่าจะมี Third Party นะ เท่าที่ดู อืม นะครับ แต่ก็หึงหวงอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะครับว่าเขามีความคิดอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับชาวธนูลัคนาธนูนะครับ ฝากนิดนึงนะครับว่าการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านให้แบบโดย general reading เป็นการอ่านโดยภาพพื้นรวมอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงอะไรที่แม่น สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้เป็นดวงของคุณได้เลย แต่อะไรไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินนะครับ ไม่ต้องจำใส่ใจนะนำแต่พลังงานด้านบวกของไพ่ไปปรับประยุกต์ใช้ดวงของคุณก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าต้องการแบบตัดสินใจแบบแม่นยำกว่านี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเพื่อมันเป็นดวงของคุณคนเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับปรากฏขึ้นมาว่าใครคนนั้นคิดกับชาวธนูคือตอนนี้เขาเป็นอัศวินถือไม้ อัศวินถือไม้เนี่ยเป็นลักษณะที่เขาอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจบ้างมีความหุนหันพลันแล่นบ้างกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีความใจร้อนนะครับกับอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างมากพอสมควรดังนั้นถ้าเราปะทะกับเขาเนี่ยมันจะเกิดในลักษณะของการที่มีปัญหาความทุกข์ใจมีความทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นมันถึงเกิดในลักษณะที่อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการปะทะคารมกันหรือมีในเรื่องของการแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมีอีโก้ใส่กันบ้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามีความรู้สึกใน บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์บ้าง อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นมาแบบนี้มันแปลว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการเรียกร้องในลักษณะของความรักความสัมพันธ์หรือคอมมิตนั่นเองเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยปรากฏขึ้นมามีไพ่ Devil และมีไพ่ Lover Devil กับ Lover เนี่ยมาพร้อมกันแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่ารักทางเลือกนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือแปลว่าเหมือนเป็นความรักที่เป็น third party นั่นเองแค่ Devil อย่างเดียวก็มีโอกาสเป็น third party แล้วแต่อันเนี้ยมี Lover มาด้วยมันแปลว่าความรักในลักษณะของเชิงซ้อนความรักในลักษณะของความแบบหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีความรักที่บุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงเลยทำให้มีความแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับแล้วก็มีการที่จะต้องแบบสู้รบปรบมือกันบ้างหรือมีปัญหากับสิ่งต่างๆมี Five of Swords เกิดขึ้นด้วยคือเขาค่อนข้างที่จะแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกต่างๆที่จะ มีปัญหากับคุณด้วยแหละเพราะว่าบางทีคุณก็ต้องการคอมมิตหรือคุณต้องการที่จะให้เขาชัดเจนหรืออะไรต่างๆนานานะครับแต่ถามว่าเขาอะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาอาจจะมี third party ไหมก็ ก็น่าคิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่ามันเกิดสองใบแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนาะก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่จะมี third party เข้ามาเกี่ยวข้อง third party ในครั้งนี้อาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขาก็ได้อยู่ที่ว่าไพ่อาจจะมีการสลับกันได้เหมือนกันนะครับแต่มันปรากฏในความคิดของเขาเนาะแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะครับประมาณว่าคือตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบมีความห่วงก้างกับคุณด้วยนะ มี Four of Pentacles ด้วยมันแปลว่าเขาอาจจะมีความยึดติดนะถึงแม้ถ้าเกิดเขามี third party จริงแต่เขาก็ไม่ปล่อยคุณนะ เขาก็ยังหวงแหนคุณอยู่เขาก็ยังรู้สึกที่ว่าเขายัง ยังกักคุณไว้อยู่อ่ะยังไม่ปล่อยคุณไปเป็นอิสระนะครับสำหรับชาวธนูก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมันเลยทำให้ความรู้สึกต่างๆมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่หรือมีอะไรที่ยังต้องแบบไฟกันอยู่นะครับยังไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้แล้วก็มีอารมณ์มีความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มีอีโก้ใส่กันอยู่ประมาณนี้คุณก็อยากได้คำตอบคุณก็อยากจะชัดเจนแต่เขาก็ยังชัดเจนให้คุณไม่ได้หรืออ่าปัญหาต่างๆก็ยังแบบไม่คลี่คลายมันเลยดูแบบอึดอัดใจไปซะทุกอย่าง อิทธิพลของไพ่ Justice ก็เกิดขึ้นแปลว่าอีกไม่นานเขาก็คงจะตัดสินใจได้แล้วแหละเพราะว่ามีไพ่ Justice เกิดขึ้นละ Justice เนี่ยมันแปลว่าการที่เขาอาจจะมีโอกาสของการที่จะเลือกบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับว่าเขาจะเลือกใครนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือเขาอีกคนหนึ่งก็ได้เช่นกันใครคนนั้นก็ได้สำหรับเขาก็ได้ดังนั้นเนี่ย Justice เนี่ยมาบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างของบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการเนี่ยก็ต้องใช้เวลาก็ต้องใช้เวลาของการปรับการ ตัดสินใจการเลือกนะครับประมาณนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละยิ่งยืดเยื้อไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีปัญหามากเท่านั้นเพราะว่าการตัดสินใจมันมีผลต่อคนสองคนไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นดังนั้นมันก็จะมีอีกฝ่ายที่ต้องเรียกร้องปัญหาก็จะยังไม่จบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคือมันก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปจะต้องใช้เวลาก็ต้องรอก็ต้องอดทนรอคอยและไม่ยึดติดกับสถานะที่มันเกิดขึ้นเพราะเรายึดติดเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาต่างๆก็จะมีแต่ทะเลาะกันนะครับเพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบโมโหเหมือนกันนะฉุนเฉียวเหมือนกันนะที่คุณอาจจะมาสะกดข่มเขาหรือเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขามากจนเกินไปจริงอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจนเป็นฝ่ายที่เหมือนแบบเราเป็นตัวเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้ถ้าเราเต็มใจให้เป็นตัวเลือกเองคุณก็ ก็ต้องยอมรับกับผลตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่าง Tower คือการพังทลายทุกอย่างไปเลยแล้วเลือกที่จะ move on ไปดีกว่าถ้างั้นถูกไหมครับเออถ้าเราไม่ต้องการที่จะอยู่ในลักษณะของการเป็น third party คุณก็ต้อง move on ให้ได้แต่ถ้าคุณ move on ไม่ได้คุณก็ต้องมีหน้าที่คืออดทนและรอคอยอย่างที่เขาอยากจะให้เป็นเพราะเขาอยากจะให้คุณอดทนอยากให้คุณรอคอยในการตัดสินใจครั้งนี้ ถ้าคุณได้ยินประโยคคำว่า เออเขายังเลือกใครไม่ได้ถ้าคุณรอได้คุณก็ควรต้องรอแบบนี้คุณก็คงต้องรอตามที่เขาบอกนะเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะตัดสินใจรอยกเว้นแต่เราตัดสินใจที่จะ move on แล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่อีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว ไม่อยากจะเป็นตัวเลือกสำหรับเขาเราก็ move on เคลียร์ทุกอย่างให้มันจบ The Tower ไปเลยคือพังทุกอย่างเลยแล้วเป็นเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครกำลังรอคอยเขาอยู่นะครับคือ ขอให้เป็นตัวเลือกแต่ถ้าเกิดเขาเลือกเราก็พร้อมที่จะอยู่ต่ออันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามแต่ผมบอกไว้นิดนึงนะครับว่าอดทนและพยายามมันไม่พอ เราต้องพยายาม เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำคะแนนน่ะอืมเราควรจะต้องทำคะแนนเพิ่มเติมเข้าไปอีกเพื่อที่ให้เขากลับมาสนใจเรามากกว่านี้ คำว่าทำคะแนนไม่ได้แปลว่าเรียกร้องความสนใจนะครับ เราต้องพยายามแยกแยะให้ออกนิดหนึ่งทำคะแนนในที่นี้แปลว่าเราต้องพยายามทำคะแนนในด้านบวกให้เขา คือเขาชอบอะไรเขาต้องการอะไร และเราต้องการอะไรทุกอย่างมันต้องเท่าเทียมกันแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะแก้ไขได้นะแล้วก็มันจะสามารถที่จะคลี่คลายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ นะถ้าเกิดเราแบบ ไปเรียกร้องหรือเราแบบอดทนอยู่เฉยๆไม่ได้แต่ต้องลุกขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเขาตลอดเวลาอันเนี้ย คงจะยากนะเพราะไม่งั้นมันจะต้องจบเพราะว่ามันมีไพ่ Tower นะมันแปลว่าถ้าเกิดแบบคุณเรียกร้องอะไรในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่เขาต้องไม่ได้ต้องการคุณจะต้องมีปัญหากับเขาแน่นอนเพราะเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณก็ได้เพราะเขาอาจจะเลือกการจบ ปัญหาตรงนี้ก็ได้เพราะปัญหาอุปสรรคต่างๆมันอาจจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งมีการเอาชนะกันมีการอะไรที่จะต้องแบบมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นจากไพ่ The Chariot เกิดขึ้นด้วยนะครับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้แต่ถ้าเกิดเขาเลือกคุณแล้วนะครับถ้าคุณอดทนรอคอยอดกลั้น แบบที่เขาต้องการได้เนี่ย นะเรามองการไกลไปอีกสักหน่อยหนึ่งถ้าคุณจะอดทนแล้วคุณก็ต้องมองการไกลคุณก็ต้องมองให้ออกว่า เราควรจะต้องอดทนและรอคอยแล้วทุกอย่างมันจะเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการมีไพ่สี่ไม้ด้วย มันแปลว่าบางทีคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ความสุขความสมหวังถ้าคุณตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาปรารถนาได้คุณก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่เขาอะต้องการคุณอยู่แล้วนะครับทางเลือกในสิ่งต่างๆที่เขาจะเลือกเขาก็จะเลือกคุณถ้าคุณชัดเจนแล้วก็อดทนรอคอยแล้วก็ไม่เข้าไปล่วงล้ำในสิทธิที่ที่เขาอยากจะให้คุณได้รับรู้แค่เนี้ยเพราะเพราะว่า ไพ่ The Strength เนี่ยมาบ่งบอกว่าถ้าเกิดคุณควบคุมเขาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะ ถอยห่างจากคุณนะครับหรือมีปัญหากับคุณเมื่อนั้นพร้อมที่จะต่อสู้กับคุณเมื่อนั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณอดทนแล้วนิ่งๆได้เท่านั้นที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองกับความรู้สึกที่เขาต้องการและเขาเป็นได้ ถ้าเกิดคุณคิดแล้วคุณฟังมาถึงขนาดนี้แล้วคุณคิดว่า ทำไมเราต้องยอมเขาขนาดนั้น ทำไมเราต้องเป็นตัวเลือกขนาดนี้ แล้วทำไมเราถึงต้อง เอ่อ สนใจเขาเพียงคนเดียว นั่นมันเป็นความคิดที่เราต้องตอบคำถามใจตัวเองแล้วว่า เราตกลงอ่ะ คุ้มไหมที่เราจะอดทนรอคอยเขา เขาอ่ะมีตัวเลือกถึงสองคน แต่ถ้าเราอ่ะเป็นช้อยส์หนึ่งของเขา นั่นหมายความว่าถ้าเราอดทนและรอคอยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องสำเร็จเสมอไปนะ มันแปลว่าคุณจะเป็นหนึ่งในช้อยในตัวเลือกของเขาเท่านั้น นะครับ ที่เขาอาจจะเลือกคุณก็ได้ หรือไม่เลือกคุณก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าถ้างั้นเราไม่อยากเสี่ยง หรือเราไม่อยากจะเอาอนาคตไปแขวนไว้กับเขาเพียงฝ่ายเดียว เรามีสิทธิ์ที่ต้องเลือกในสิ่งที่เราต้องเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้ด้วย นั่นหมายความว่าคุณก็ควรที่จะต้อง move on ดีกว่า ถ้าเรามีความคิดแบบนั้น แต่ถ้าเรามีความคิดว่าไม่เป็นไรฉันรอได้ เพราะฉันไม่มีใคร ฉันต้องการคุณเท่านั้น คุณคือคนที่ ฉันต้องการปรารถนาเท่านั้น คุณก็ต้องทำทุกอย่างในการรอคอย และทุกอย่างมันก็จะเป็นอย่างที่คุณต้องการได้เหมือนกัน ถ้าคุณอดทนและรอคอยเพียงพออย่างนิ่งๆนะครับ เนาะ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น พยายามปลดปล่อยตัวเองให้มากที่สุดแล้วรักตัวเองนะครับ เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากที่สุด เมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะรู้สึกเลยว่าการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองอะ มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลยนะ เพราะเราอะไม่ต้องเอาชีวิตไปผูกติดกับใครเลย ถ้าวันนั้นมาถึง แต่ถ้าเกิดเราเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลาเนี่ย โดยที่เราไม่ไปคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นเหมือนใครที่เขาต้องการ คุณจะรู้สึกเลยว่าเรามีคุณค่ามากเลย และเราก็คิดถูกด้วยที่เราคิดว่าเราเป็นตัวของตัวเราดีที่สุด นะครับ แต่การเป็นตัวเราไม่ใช่หมายความว่าเห็นแก่ตัวนะครับ เราต้องแยกแยะให้ออกนะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างซับซ้อนมากเลยกับความรักความสัมพันธ์เนาะ ถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วงงตรงไหน ก็ อาจจะต้องแบบพิจารณาแล้วก็ลองค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ทุกอย่างมันไม่ยากเกินกว่าสิ่งที่เราเป็นหรอกนะ เพราะว่าธรรมชาติให้ความรักเรามา เราก็ต้องรักให้เป็นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ